หางานวันนี้สวัสดีครับ บริษัทซุนฟา อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด รับสมัครพนักงานขับรถส่งของ รายละเอียดงาน เป็นงานประจำ จำนวนที่รับ สอง ตำแหน่ง สถานที่ปฏิบัติงานกรุงเทพมหานคร เขตคลองสาน กรุงเทพมหานครเขตภาษีเจริญ เงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทบวก วันหยุดเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ ทำงาน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น เวลาทำงานจันทร์ถึงเสาร์ ที่ความรับผิดชอบรับสมัครพนักงานขับรถและส่งของด่วนๆ สองตำแหน่ง พร้อมเริ่มงานได้เลย หนึ่ง เพศชายอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สอง ไม่จำกัดวุฒิ สาม มีใบอนุญาตขับขี่ยานยนต์ สี่ รู้เส้นทางในกรุงเทพและปริมณฑลเป็นอย่างดี ห้า ส่งสินค้าอุปกรณ์มือถือตามร้าน หก ดูแลสต็อกสินค้า คุณสมบัติเพศชาย อายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี ยินดีรับนักศึกษาจบใหม่ ยินดีรับผู้ไม่มีประสบการณ์ คุณสมบัติเพิ่มเติม หนึ่ง ขอคนพร้อมทำงาน สอง มีความรับผิดชอบสูง สาม มีบุคคลค้ำประกันการทำงาน สี่ สามารถสื่อสารภาษาจีนกลางได้ จะพิจารณาเป็นพิเศษ สวัสดิการ หนึ่ง ค่าตอบแทนพิเศษ สอง ประกันสังคม สาม ค่าทำงานล่วงเวลา สวัสดิการอื่นๆ หนึ่ง ชุดฟอร์ม สอง ประกันสังคม วิธีการรับสมัครงาน รับสมัครงานผ่านทาง จ็อบบีเคเค ดอท คอม รับสมัครผ่านทางไปรษณีย์ และสมัครด้วยตนเอง ข้อมูลติดต่อทางบริษัทตามด้านล่างเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวรับสมัครงานครับ